เราไปพบกับพระอาจารย์อีกท่านเลยค่ะท่านน่ารักมากไปที่ไหนก็พบแต่สิ่งดีๆก็คือพบโชคนั่นเองมาแล้วเป็นมงคลมาเห็นถ้าจะเข้ามาเนี่ย ในอาณาบริเวณถนนเนี่ยก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมและที่เรามายิ้มกันเนี่ยเจดีย์หลังใหญ่แต่ที่ภารกิจท่านมากมายก็คือการที่ดูแลเด็กกำพร้าเด็กยากจนเด็กยากไร้ยังมีเห็นและปลื้มค่ะตอนนี้เรามีเด็กเยอะไหมคะที่ต้องดูแลเนี่ย
993 คน คนชรา 115 นี่เด็กในปกครองอย่างเงี้ยพันกว่าคนนะ
โอ้ ค่ะ
โรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมก็ตอกย้ำสำหรับผู้ที่เป็นรากหญ้าผู้ยากไร้ทุกคนที่เข้าถึงสาธารณสุขได้ยากค่ารักษาพยาบาล0 บาท
โอ้สาธุ
ไม่ต้องกังวลโครงการคืนคนดีสู่สังคมล้างรถยนต์ 20 บาท เนื่องจากว่าฉันเอาคนที่ออกจากคุกมา
โอ้
758 คนคมแล้วก็เปิดคาร์แคร์ให้ ตอนนี้ปริมาณรถยนต์ก็เกือบ1,000 คันต่อวัน
พระอาจารย์พบโชคบอกว่าทุกคนนั้นต้องมีรายได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องขังที่พ้นโทษไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตย่านบ้านนี้ไม่มีงานทำขาดรายได้ก็มาทำเนี่ยค่ะ
หลวงพ่อให้โอกาสหนู ให้หนูมีอนาคตที่ดีค่ะ
แล้วใครส่งเรียน
หลวงพ่อพระโชค
ค่ะช่วยหลวงพ่อค่ะ
มาช่วยหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อส่งเรียน
ค่ะส่งเรียนตั้งแต่อนุบาลค่ะ
ตัดผมฟรีวัดห้วยปลากั้งโภชนาบอกเลยว่ามาที่นี่อิ่มท้องอิ่มปากอิ่มใจอิ่มบุญจานบะโล20 บาท <laughs> สาธุ